สโมสรโรตารี่เองเป็นสโมสรเล็กๆนะครับ เรามีจิตสาธารณะเพื่อช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ภายในจังหวัด Samutsongkram อย่างเช่นการศึกษานะอาหารกลางวันเด็ก ทุนการศึกษาแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเรียนการเรียนการสอนให้กับเด็กๆ
นั้นได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และทำให้ตัวเราเองนั้นเกิดประโยชน์ต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องโควิด ซึ่งมันเห็นผลจริง และเราได้ช่วยเหลือเขาจริง ๆ
ปัจจุบันนี้ผมอายุ เจ็ดสิบหก ปีแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ทิ้งสโมสรแน่นอนครับ
ต้องตัดตัดสินใจว่าอยู่ต่อ